ครับก็สวัสดีครับมาอยู่กันในช่อง changwach diy นะครับ มี FC นะครับส่งแอมรุ่นนี้เลย มาให้ซ่อม AJ คาราโอเกะ Amplify นี่ครับ KT 8059 นี่ครับ FC ส่งมาให้ซ่อมส่งมาจากใต้ครับอาการคือดังข้างเดียว แต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดฝาเลย เดี๋ยวเรามาเปิดฝากันก่อนนะครับ โอเคนี่ก็แกะนะครับภายในก็ประมาณนี้ ภายในก็ดูใหม่อยู่นะครับ อาการดังข้างเดียวสันนิษฐานครับว่าก็วิเคราะห์ได้มาจากได้พวกนี้ครับพวก balance นี่ครับตัว balance volume พวก bass treble นี่มีส่วนหมดเลยนะครับอีกอย่างคือลาย ปิ้นนะครับลายปิ้น พวกนี้ใช้นานๆจะร้อนครับลายปิ้นอาจจะร่อนฮะ การดังข้างเดียวนะครับต้องเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่ามันดังลักษณะแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเสียก็จะอยู่ที่ภาคนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ทั้งหลายครับขยายนี่ถ้าเสียจุดหนึ่งจะเช็คต้องเช็คเยอะนะครับพวกนี้เสียตัวต้องเช็คหมดทุกตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองครับแต่ละนี้ครับเราต้องเสียบสายครับ เสียบไฟผ่านหลอดนะครับเดี๋ยวผมดูสีทรานซิสเตอร์ก็อยู่ปกติอยู่ครับเดี๋ยวผมสันนิษฐานน่าจะเป็นที่ พวก balance volume เนี่ยครับเดี๋ยวเปิดเลยนะครับ 1 2 3ปั๊บเนี่ย เสียงรีเลย์ตัดทำงานแล้วนะครับเมื่อกี้ว่าวัดไฟ ออกลำโพงแล้วไม่มีนะครับ 0.0 ก็โอเค นิ่งๆครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอลองตอนนี้ต่อลองเลยดีกว่า ว่าการมันยังไงกันแน่ โอเคตอนนี้ได้ทำการ เช็คแล้วนะครับ คือมันจะไม่มีสัญญาณ เข้ามาตั้งแต่ต้นทางแล้วนะครับลองสลับสายแจ็ค RCA แล้วซ้ายขวาแล้วอีกด้านหนึ่งจะไม่มีสัญญาณเลยครับ เอาอีกด้านมาเสียบอีกด้านก็ไม่ดังเอาอีกด้านที่ไม่ดังไปเสียบอีกด้านดังปกติ แสดงว่ามัน ต้องไล่ตั้งแต่จุดสัญญาณเข้ามาเลยครับ ว่าต้องเสียจุดไหนตัวหรืออาจจะเป็นตะกั่วร่อนเดี๋ยวเราต้องแกะ หรือบอร์ดมาซ่อมเลยนะครับ balance นี่ไม่น่าใช่แล้วครับเพราะว่ามันจะมีสัญญาณมา
นะครับเดี๋ยวเราพามาไล่ การทำงานกันครับก็คือ สัญญาณเสียงนะฮะ จาก แหล่งสัญญาณนะครับอันนี้จากคอมนะครับ มาเข้า L สีแดง R สีขาว สัญญาณมาทั้งสองเส้นแต่ว่า จุด R สีขาวนี่ ไม่มีสัญญาณออกครับเนี่ย ไม่มีสัญญาณออกที่ขั้วลำโพง เพราะว่าสีขาวเนี่ยมีสัญญาณมาแต่ว่าไม่มีสัญญาณ ออกมาที่ขั้วลำโพงข้าง L นี่นะครับตัว L อ่ะ สีแดงเนี่ย นี่ฮะนี่สีแดงเนี่ยมี แล้วก็มีสัญญาณออกครับตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยตัว R เนี่ย สัญญาณ R ไม่มีเสียงออก ผมก็ลองกลับสายตัวนี้เห็นไหมเนี่ยมันมีเสียงสัญญาณเนี่ย สีแดงคือ L นะครับเนี่ย สัญญาณ L นี่ฮะสีแดง L นี่ออกนะครับ เดิมๆเลยเนี่ย ฝั่งตัว L ถูกไหม ฝั่งตัว L นะมีสัญญาณออก นะครับ ผมก็เลยกลับ ลองกลับสายจาก L มาใส่ R ปรากฏว่า สัญญาณตัว R ก็ออกนะฮะฝั่งสัญญาณตัว L นี่ก็ออกนะครับ คือสัญญาณออกอ่ะข้างนี้ก็ออกข้างนี้ก็ออกก็คือตัดปัญหาที่ ตัวชุดภาคขยายไปเลย ตอนนี้น่าจะเป็นที่ชุดภาคปีนะครับ เพราะมันจะไม่มีสัญญาณมานะครับ ก็ต้องไล่ภาคปีย้อนกลับมาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะผ่านนี่ฮะ VR ตรงนี้ ยังไม่ได้เช็ค R เดี๋ยวจะลองกลับสายตรงนี้ก่อนนี่ ว่าจะมีสัญญาณจากจุดเนี้ย ไปไหมไปเลี้ยงที่ ปรี แล้วภาคปีออกมาที่ภาคขยายนะมีไหมสัญญาณจุดนี้จุดเส้นเนี่ยเส้นตัว R เนี่ย ถ้ามีมานะครับ ถ้ามีมา ออกจากนี่มีไปก็แสดงเป็นที่บอร์ดจุดนี้ มีบอร์ดที่จุดนี้นะครับจะได้แก้ไขทุกจุดมีบอร์ดที่จุดนี้กับจุดนี้นะครับนี่ กับแค่ส่วนนี้ R ตรงนี้ มันใช้จากการสลับสายเอาครับ เรายังไม่ต้องแกะบอร์ดมาเราจะรู้ว่าที่รู้ก็คือจุดนี้ไม่เสีย บอร์ดตัวนี้ไม่เสียแล้วไม่ต้องแกะ เสียก็มีจุดนี้นะครับเนี่ยมีจุดนี้กับจุดนี้นะครับสองตัวนี้ นะครับไอ้ต้องไล่ขอไล่ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ว่าตรงนี้เสียไหมถ้าตรงนี้กลับสัญญาณมีสัญญาณ กลับ แล้วยังมีสัญญาณมา ก็แสดงว่าจุดนี้ไม่เสียเสียที่จุดนี้ จุดนี้ก็จะมี IC อยู่ IC 8 ขาอยู่นะครับ IC tone control นะครับ พวกไอ้458นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอไล่เช็คทีนึงครับ แล้วก็มาไล่ในจุดนี้มันจะมีบอร์ด2ชั้นนะครับนี่ฮะมันจะมีบอร์ด volume อยู่ตรงนี้ ตัวสัญญาณนี้ตัวสายแจ็คสัญญาณมาเข้าที่บอร์ด volume ตัวบนนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะผ่าน IC ตรงนี้ คุมที่ volume เสร็จออกจาก volume แล้วก็ส่งเป็นตัวนี้มานะครับเป็นสายเอาออกมาตรงนี้ มาเข้าตัวนี้ครับนี่มาเข้าตัวนี้ เข้าบอร์ดตัวล่างอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุด balance bass treble อยู่ตรงนี้นะครับ balance bass treble อยู่นี่ ก็ ลองสลับสาย ก็คือสัญญาณมันจะมาเข้านี่บอร์ดนี้ แล้วก็ออกผ่าน volume ออกมามี3สาย สายขวา ground เอาเรียกง่ายๆเอามนุษย์ left ซ้าย right ขวานี่ ข้างขวาอันนี้ข้างขวาข้างขวา ข้างขวานี่ดัง อันนี้กาวนะข้างขวาดังข้างซ้ายไม่ดัง นะครับ จากออกจากบอร์ดตัวนี้มานี่นะเอาบอร์ดมานี่นะแต่ตัวเนี้ยลงมานี่เราก็ไม่รู้เราก็เลยสลับสายเพราะตอนเปิดเนี่ย ข้างขวาดังข้างซ้ายไม่ดังเลยเราก็สลับสาย สีแดงข้างขวา มาไว้ข้างซ้ายที่ดังปรากฏว่าก็ดัง ก็สรุปว่าแผง volume นี่ตรงนี้ชุดนี้ไม่เสียมาเสียที่ชุดล่างนี่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ชุดนี้สลับแล้วลองสลับสายอย่างที่ทำแบบอันนี้ครับนี่พระขยาย ก็ดังทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาสรุปว่า เป็นที่บอร์ดตัวล่างนี่ครับเดี๋ยวเราจะมารื้อบอร์ดตัวล่างนี่เลยนะ คือผมไม่มีไอ้หูแร่อย่างถ้าเป็นช่างเขาจะมีหูแร่จะใช้เสียบจิ้มรู้เลยอย่างผมไม่มีผมเลยต้องดีมันมีปลั๊กรุ่นนี้มันจะเป็นปลั๊กเสียบ สองช่วงบอร์ดตัวบนกับบอร์ดตัวล่างเลยสามารถถอดปลั๊กสลับสายตัวนี้ สลับสายซ้ายขวาได้ นะสลับสายซ้ายขวาเราก็เลือกเอาสายข้างที่ดังมาเสียบข้างที่ไม่ดัง มันก็ไม่ดัง เอาสายข้างที่ดัง ข้างที่ไม่ดังไปเสียบข้างที่ดังมันก็ดังก็สรุปว่านี่เป็นที่บอร์ดตัวนี้ส่วนตัวบนนี่สัญญาณมาทั้งสองเส้น เข้าใจเนาะเนี่ยตรงบนจากรูปมาสัญญาณมาสัญญาณซ้ายขวามาแต่พอมาเข้านี่ สัญญาณข้างซ้ายหายมีแต่ข้างขวามาออกนี่ก็มีแต่ข้างขวาข้างซ้ายไม่มี เลยลองสลับสายเอาสัญญาณที่มีมาลองเข้าซ้ายและขวา ก็ขับลำโพงออกทั้งสองฝั่งโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมารื้อบอร์ดตัวล่างนี้ โอเคเดี๋ยวก็เราจะมาแกะบอร์ดตัวล่าง มันก็จะมีเนี่ยที่ผมสันนิษฐานก็มี balance เนี่ยเดี๋ยวเราลองเช็ค balance ก่อน จากตัวนี้ไปขาวิ่งจะวิ่งไปขา balance หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจหรือว่าผ่าน มันจะมีนี่ IC น่าจะเป็นนี่นะ458อยู่นี่เนี่ย IC ปี tone control เนี่ยอยู่เนี่ยตัวล่างเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้เสียได้ไงครับตัวเนี้ย
บอร์ดตัวล่าง นั่นคือเราต้องถอด ปุ่ม volume นี่ออกหมดเลยครับ เพื่อเราจะยกแผงตัวนี้ออกครับนี่ฮะ นี่แผงตัวไหนนี่แผงตัวไหนนี่มันยาวเลยครับมันต้องถอด volume นี่ฮะชุดนี้ออกหมดเลยนะฮะ แต่เราจะไม่คงไม่ดึงถอยแล้วมันจะมีตัว แป้นล็อกอยู่พลาสติกอยู่ล็อกตัวล่างอีกนี่ฮะเนี่ยแถวนี้ ไม่เอ่ยเนี่ย ก็มีไข่น็อตตรงจุดนี้อีกประมาณ5ตัวครับ แล้วก็จะถอดตัวนี้ออกไปข้างหลังนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับครับได้แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คนี่ฮะ
แกะ
นี่ตัวนี้ครับเนี่ย458ครับ IC ตรงโทนนี่ฮะมีอยู่2ตัวนี่ครับชุดอันนี้น่าจะเป็นของตัวนี่ฮะตัวไมค์ชุดไมค์นะครับนี่นะอันนี้น่าจะเป็นของ ชุดขยายนะครับ ก็มี IC อะไรตัวนี้อีกตัวนะครับขอเช็คก่อนนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน volume กันก่อนเลยครับ
3ตัวนี้นะครับเพราะวัดแล้วจากการวัดแล้ว ค่าไม่ขึ้นเลยนะครับตัวนี้ เหมือน FC เคยถอดเรื่องไงเนี่ยหรือไปเคยไปซ่อมมาแล้วมันถูกรอยขาไปแล้วครับตัว balance เนี่ย แต่วัดแล้วก็ใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อน ก่อนอื่นก็ก่อนจะเปลี่ยนก็เดี๋ยวลองเช็คนี่ฮะในส่วนนี้เลยครับ เช็คพวกอุปกรณ์ต่างๆ IC ในส่วนนี้ก่อนว่ามีตัวไหนเสียไหมแต่ที่ดูแล้วสองตัวนี้ไม่น่าจะเสียครับนี่เลยตอนนี้ถามที่ตัว volume วัด3 ตัวนี้ครับ
C เลยครับ
ใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับแล้วก็ปรับไปที่ย่าน มิเตอร์นะครับวัดปรับที่ย่านวัด capa นะครับ เดี๋ยวเรามาลอยขาวัดบางจุดนะครับเนี่ย วัดแล้วไม่ชัวร์ก็จะทำเอาเมจิกมากนะครับเดี๋ยวเรามาลอยขาวัด เนี่ย volume ถอดเรา volume น่าจะเสียนะครับวัดแถมไม่ขึ้นเลยลองอันนี้ ของเก่าลองใส่ชั่วคราวก่อนลอง test ก่อนลองทดลองดูก่อนว่ามีเสียงออกไหม แล้วค่อยซื้อของถ้าใช้ได้ก็โอเคเป็นที่จุดนี้ตอนนี้เปลี่ยน โอเคนะครับเดี๋ยวขอบัตรกรีก่อน เมื่อ test จะใช้ของเก่า test ก่อนครับ โอเคครับล้างตะกั่วสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่บัตรกีเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ลอง ใส่อันนี้เป็นตัวรองนะครับอันนี้เป็นตัวรองยังไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้อยู่นะครับแล้วเราก็จะมาลองนะครับเนี่ยเอาวางอย่างนี้เลยแต่เราต้องหาอะไรหนุนที่ดีนะครับถ้าใครจะลองอย่างนี้ต้องหากระดาษหนุนนะครับไม่ให้เดี๋ยวกันมันช็อตกันนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับตอนนี้เสียงออกแล้วนะครับสองข้างเลย เดี๋ยวขอเบาก่อน ก็เป็นอันผ่านนะครับตอนนี้ เสียงออกแล้วนะครับสองข้างเลยก็คือ ลองเปลี่ยน volume 3ตัวนี้เลยแล้วก็ ไล่เช็คบอร์ดทั้งหมดเลย ก็จะมีเปลี่ยน capa อยู่2ตัวนะครับ แล้วก็ไล่ลายตะกั่วใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอันกลับใช้งานได้ครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอซื้อ volume ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับอันนี้ซื้อ volume ใหม่มาใส่เลยอีก3ตัวนะครับ เป็น B50K นะครับ แล้วก็เราจะมา test อีกทีครับอันนี้พอเราเบาพัดลมเขาจะตัดนะครับเสียงออกซ้ายขวานะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอลอง test ยาวๆสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ volume ที่สั่งไปตอนนี้ก็ได้แล้วครับนี่ฮะมาแล้วครับ เปลี่ยนใหม่แล้วครับ
ถ้าเป็นของเราเองไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแต่นี่เราทำให้ FC เราต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องหักตัวนี้ออกครับนี่หักแง่ออกครับเพราะของเดิมมันจะไม่มี ตุ่มนี่ครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวต้อง DIY หัว DIY หน่อยเพราะของเดิมมันจะเป็นหัวตันๆนะครับแล้วก็บากข้างบน อันนี้ถ้าหักอันนี้บากมันจะบาดเดี๋ยวเราต้องเอาบากตัวนี้ลงมาแล้วก็ประกบมันได้คับขึ้นนะครับ แต่ต้องหักแล้วค่อยประกบนะครับ สังเกตนะครับเห็นนะครับเนี่ยหัวจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยหัวจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมสังเกตนะครับ เราต้องมาดัดแปลงนะครับเพราะนี่มันรุ่นเก่าแล้วไม่มีรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ต้องมาหักขาออกข้างหนึ่งแล้วก็เนี่ยฮะ หักแล้วเราไม่ต้องประกบไปยังเก่านะครับเพื่อให้มันคับไม่งั้นถ้าหักแล้วเราไม่ประกบมันก็จะบางใส่ ตัวหัววอลลุ่มมันก็หลวมนะครับแล้ว DIY เอานะครับ
ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทินเนอร์ล้างสักหน่อยนะครับล้างบอร์ดสักหน่อยครับ ส่วนตัวนี้ที่เสียแล้วเปลี่ยนมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น IC 458นี่เสียตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี ไดโอด ก็จะมีแคปคาปาเนี่ยนะคาปา เสียอยู่ ตัว2ตัวครับ เปลี่ยนไปแล้วครับ ก็โอเคครับตัวนี้เสียเปลี่ยนไปแล้วตัวหนึ่งครับ เราจะขอล้างบอร์ดก่อนนะครับแล้วก็ ประกอบลงเครื่อง แล้วก็จะมา test ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ไงแกะแล้วก็อย่าลืมไล่เช็คลายตะกั่วเลยนะครับ ตะกั่วตัวไหนที่มันร่อนก็ไล่บัตรกีใหม่เลยนะครับ โอเคครับแล้วผมขอ ไล่เช็คแล้วก็ประกอบลงเครื่องเสร็จแล้วจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ
ครับมาอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมแอม Integrate AJ นะครับตัวนี้เลย อาการเสียก็ เป็นที่ เปลี่ยนรูปไป3ตัวนี้แล้วก็มีตัว IC 458 ตัวนะครับแล้วก็ คาปาอีก2ตัวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ฝากเพื่อนๆท่านได้เดี๋ยวลองปรับก่อนลองปรับนี่ฮะ ทุ้มแหลม โอเคนี้ เบสนะครับ balance ซ้ายขวาโอเคนะครับ ประมาณนี้เลยฝากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิป นี่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ